โอเคครับ สวัสดีคนด้วยนะครับผมนะครับ อ่าเมื่อวานผมก็ได้ทำการถอนเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน iq option นะครับ ถอนออกมาทั้งหมด สองพันแปดร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ ซึ่งนะครับในการถอนครั้งนี้นะครับผมใช้ Skrill ในการถอนนะครับ Skrill เนี่ยนะครับเป็นแอปนะครับการเงินนะครับผมนะครับที่สามารถจะใช้ฝากถอนใช้ลงทุนได้นะครับผมนะครับ ซึ่งนะครับการใช้ Skrill ในการฝากถอนเนี่ยผมว่าถือว่าดีมากๆเลยนะ เพราะว่าผมฝากก็เข้าไวนะครับผมนะครับไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ เวลาเราถอนออกจาก iq option เนี่ยเราก็ได้ ได้ไวด้วยนะนะครับ ไม่เหมือน True Money บางคนเนี่ย True Money Wallet หรือว่า แอป ธนาคารบางธนาคารเนี่ยบางทีเรารอนะครับ รอเป็นวันๆนะครับ รอเป็น บางคนรอเป็นเดือนเลยนะ ถอนยอดเยอะๆเนี่ย หนึ่งพัน สองพัน ดอลลาร์เนี่ยนะครับสำหรับสำหรับ Skrill เนี่ยผมรอประมาณ หนึ่งวันเศษๆเท่านั้นนะครับ ก็เงินเข้าแล้วนะครับ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์นะครับผมนะครับ ซึ่ง ในการ ที่มันจะส่งเงินมาเนี่ยนะครับ มันก็ส่งเข้ามาเลยนะครับ ก้อนเดียวเลยนะครับผมนะครับ แล้วนะครับ ถ้าเราจะถอนเข้าธนาคารไทยเนี่ย เราก็สามารถถอนได้เลยนะครับผมนะครับ ผ่าน Skrill นะครับผมนะครับ แล้วนะครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไม่ให้เราโดนหักภาษีเยอะนะครับใน Skrill เนี่ยนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับหากลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ รับซื้อเหรียญ Skrill นะครับผมนะครับ แล้วเรานะครับให้ไปแลกเปลี่ยนนะครับกับคนนั้นนะครับว่า เราเนี่ยต้องการขายนะครับเหรียญ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ต้องการขาย rate เท่านี้เท่านี้นะครับอาจจะ rate เหรียญจริงอาจจะอยู่ประมาณสาม สามสิบเอ็ดจุดห้า อาจจะขาย สามสิบเอ็ด เป๊ะๆก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่เรานะครับเอา เอา Skrill เนี่ยนะครับถอนเข้าธนาคารโดยตรงเลยนะครับ มันจะโดนหักเยอะนะครับ แต่ว่าข้อดีของ Skrill คือมันฝากง่ายนะครับ แล้วเวลาถอนออกจาก แอป iq option เนี่ยคือไวมากๆเลยนะครับผมนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาแนะนำเท่านี้นะครับ ใครสนใจสมัคร Skrill เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมนะครับ แล้วนะครับ อ่า สองพันแปดร้อย ดอลลาร์เนี่ยนะครับผมนะครับ ผมได้มาจากการนะครับใช้ indicator ในการเทรดนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าหน้าเทรดกันเลยนะครับผมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ U อี ยู ยู เอส ดี นะครับ มีการแจ้งเตือนให้กดลงนะครับ โอเค เรากดลงกันนะครับ ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วนะครับ การเล่นนะครับ binary option หรือว่าการเข้าในคู่เงินเนี่ย ผมอยากแนะนำนะครับ ช่วงเช้านะครับจะเป็นตลาดเอเชียนะครับ จะเป็นพวกนะครับ เอ่อ Japan นะครับผมนะครับ ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นพวก อี ยู อาร์ นะครับผมนะครับ เป็นพวกตลาด ยุโรปนะครับ แต่ว่าจะเป็น แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นมาเนี่ยจะเป็นพวกสหรัฐนะครับ หรือว่า ยู เอส ดี นะครับผมนะครับ การที่จะเล่นเนี่ย อี ยู เนี่ยผมแนะนำให้เล่นช่วงบ่ายจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะ แล้วก็มีความสวิงของกราฟนะครับ แล้วนะครับ โอเคนะครับ เราแพ้นะครับ ไม้นี้เราก็กดไปอีกนะครับ แล้วนะครับ การนะครับ ที่เราเทรดในตลาดนะครับ ที่มันเปิดเนี่ยมันดียังไงนะครับ ตลาดตอนตลาดเปิดแน่นอนครับมีนะครับ มีนักเทรดเดอร์เข้ามานะครับ ตลาดเปิดคู่เงินวิ่งนะครับ ผมนะครับ กราฟวิ่งนะครับ ผมนะครับ มันจะดีอย่างนี้นะครับ ผมนะครับ ซึ่งถ้าเราเทรดช่วงเช้านะครับ อย่างเช่นผมเทรด อี ยู ยู เอส ดี ช่วงเช้าเนี่ยแน่นอนครับ ตลาดแทบจะไม่วิ่งเลยนะครับ จะสังเกตว่าเห็นไหมครับ เนี่ยจะสังเกตว่ามันเนี่ยเป็นจุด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 แบบนี้นะครับผมนะครับ ซึ่งมันเป็นตลาดที่ไม่วิ่งนะครับ ถ้าอยากเทรดให้ได้กำไรดีนะครับ ผมแนะนำนะครับ เทรดในเวลาที่ตลาดเปิดนะครับ จะเป็นช่วงที่สวิงดีมากๆเลยนะนะครับผมนะครับ เป็นช่วงสวิง เป็นช่วงที่ตลาดวิ่งนะครับ มันจะสวยมากเลยนะครับ ผมแนะนำช่วงนั้นนะครับผมนะครับ แต่ถ้าใครอยากเทรดนะครับ ก็เทรดได้นะครับ ส่วนตัวผมเทรดตาม indicator นะครับ ตามผีบอกนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม้นี่แพ้อีกนะครับ ผมขอนะครับ all in เลยแล้วกันนะครับผมนะครับ เพราะว่าเราได้กำไรมาเยอะแล้วนะครับผมนะครับ ผมเทรดตาม indicator เลยนะนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันเทรดแล้วไม่น่าเบื่อเนี่ย ผมแนะนำให้เทรด ถ้า อี ยู นะครับ ผมแนะนำให้ช่วงบ่ายเลยนะครับ ถ้ามีคู่ไหนมี ยู เอส ดี พ่วงท้ายเนี่ย เราก็ไปเทรดช่วงค่ำๆก็ได้ ช่วงค่ำๆเนี่ยผมถือว่าดี ช่วงบ่ายถือว่าโอเคนะครับผมนะครับ ถ้าเทรดตอนเช้า ตอนเช้าเอาเวลาไปใช้ชีวิตดีกว่านะครับผมนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยตลาดแทบจะไม่เดินเลยนะนะครับผมนะครับ ถ้าเราไม่เทรดพวกอ่า Japan เนี่ยนะครับ มันจะแทบไม่เดินเลยนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมก่อนมันจะวิ่งเนี่ยมันวิ่งนานมากๆเลยนะ มันไม่เหมือนช่วงบ่ายๆช่วงค่ำนะ ช่วงบ่ายๆช่วงค่ำเนี่ยมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ วิ่งเป็นเทก็คือวิ่งซิกแซกเลยนะครับผมนะครับ ถ้าวิ่งเป็น sideway ก็คือแบบสุดยอดมากเลย โอเค เราชนะไปแล้วนะครับ ไม้นี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรา all in อีกสักสองไม้สามไม้นะครับผมนะครับ เพราะว่าเราก็กำไรเล่นแล้วนะครับ โอ้โห ลงยาวเลยเห็นไหม indicator บอกปั๊บลงยาวเลยนะครับผมนะครับ ถ้าเราอยากกดตามเทรนก็ได้นะนะครับ เราตีเทรนเลยนะครับผมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือการลงมานะครับ ลงมารับ breakout เลยนะเนี่ยนะครับผมนะครับ เป็นการไปต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ทะลุลงมานะครับแล้วลงมารับที่ high เดิมนะครับไอเนี้ยเนี่ยถือว่า เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับผมนะครับ มันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เทรดตาม indicator นะครับ ผมเทรดตามเทคนิคส่วนตัวผมนะครับผมนะครับ อยากให้สอนก็คอมเมนต์มานะครับ อันนี้คือการตามเทรนใหญ่นะครับผมนะครับ นี่ครับเทรน time ใหญ่นะครับ จะสังเกตว่าเห็นไหมมันมานะครับ มันขึ้นมานะครับ ลงมานะครับที่เดิมนะครับ ที่ high เดิมนะครับ แล้วขึ้นไปนะครับ ลงมานะครับ รับที่ high เดิมแล้วขึ้นไปต่อนะครับ เหมือนตัวนี้เลยครับ ขึ้นไปนะครับ ลงมารับที่ high เดิมนะครับผมนะครับ ก็กลายเป็นที่การสร้างนะครับ low ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วขึ้นไปเป็น uptrend นะครับ นี่คือการเล่นนะครับ โดยเราวิเคราะห์จากกราฟนะครับผมนะครับ เราต้องวิเคราะห์ด้วยนะ เราไม่ได้เข้าส่งๆนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ all in ไม้นี้น่าจะชนะใสๆนะครับผมนะครับ อันนี้ไม่ได้เทรดตาม indicator นะครับ เทรดตามอ๋อเทรนใหญ่ของมันนะครับ แต่ indicator ตัวนี้ก็บอกเทรนเหมือนกันนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ เนี่ย indicator เนี้ยมันแจ้งเตือนว่านะครับเป็นเทรนอะไร เป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมเห็นไหมมันเส้นสีชมพูเนี่ยนะครับ มันเฉียงขึ้นนะครับ เราสามารถใช้นี้ดูเทรนได้ด้วยนะว่าตลาดนะจุดๆนั้นน่ะสำหรับใครที่ตีตีเทรนไม่เก่งเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะตีเทรนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็นเทรนขาอะไร เป็นเทรนขาขึ้น เป็นเทรน sideway เป็นเทรนขาลงนะครับ ถ้าเทรน sideway นะครับ ไอ้ลูกที่มันตีเป็นสีชมพูเนี่ยนะครับ มันจะตีไม่ค่อยจะเฉียงไปทางไหน มันจะตีตรงๆเลยนะครับผมนะครับสำหรับใครที่นะครับ อยากดูว่าเทรนอะไรนะครับ ก็ดูตามมันบอกก็ได้นะครับ ว่าอันนี้เป็นเทรนอะไรนะครับ จะขาขึ้นขาลงมันก็บอกมันก็ตีให้นะครับ ตัวเนี้ยผมก็ดูแล้วว่าว่ามันตีเป็นขาขึ้น ผมก็เลยเทรดขาขึ้นนะครับผมนะครับ เราสามารถเทรดขาขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่ามันบอกแล้วมันเป็นขาขึ้นนะครับผมนะครับ หรือว่าจะรอ indicator แจ้งเตือนก็ได้นะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมนะครับ เทคนิคอันนี้ไม่ยากนะครับ เทคนิคนี้ก็คือนะครับทวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ พอมันขึ้นมานะครับผมนะครับ มันจะลงมารับที่นะครับ อะไร มันจะลงมารับที่ high เดิมนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ เหมือนเหมือนกันเลยทะลุขึ้นมานะครับ ลงมารับที่ high เดิมนะครับผมนะครับ ตัวนี้ล่ะทะลุขึ้นมานะครับ ลงมารับที่ high เดิม เห็นไหมมีการทิ้งหางที่รุนแรงมากๆเลย ซึ่งการทิ้งหางเนี่ยเคยสอนไปแล้วนะครับ การทิ้งหางก็คือการมีการซื้อของราคานะครับ ซึ่งราคานะจุดหนึ่งนาทีนั้นนะนะครับ มีการสู้กันที่รุนแรงนะครับ มีคนที่จะกดลงมานะครับ แล้วมีคนที่กดขึ้นไปก็คือนะครับ เป็นพวกเราที่เข้าเมื่อกี้เห็นไหม ผมเข้าตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ก็คือเข้าตามคนส่วนใหญ่เลยนะครับผมนะครับ แล้วทีนี้สองแท่งนี้นะครับ เราอธิบายได้ยังไงนะครับ มันขึ้นเป็นแท่งเขียวแท่งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วมีนะครับแท่งแดงนะครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดลงมาเห็นไหมครับ แล้วตัวนี้นะครับ มีการขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการกดลงมานะครับ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยจนปิดเป็นแท่งแดงอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับ อธิบาย อธิบายได้ว่านะครับ ว่ามีการนะครับ เทขายตรงนี้นะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ เราสามารถใช้นะครับ แนวรับแนวต้านย่อยในการเข้าเทรดได้นะครับ ถ้าเราดูในการสวิงด้วยนะครับผมนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมนะครับ โอเคครับ ผมว่ามันยังไปต่อได้อีกนะครับ มันสามารถลงต่อได้อีกนะครับ เพราะว่ามันมีการกดของราคาที่ค่อนข้างแรงนะครับผมนะครับ นี่คือการวิเคราะห์ของผมนะ ผมไม่ได้ใช้ indicator ในการเทรดเลยนะไม้นี้นะครับผมนะครับ แต่เราอยากใช้ indicator ในการเทรดก็ได้นะครับมีครับลงมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีแรงกดของราคาจากข้างบนใช่ไหมที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับผมนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ all in กี่ไม้แล้วนะครับหนึ่ง สอง สองไม้แล้วนะครับผมนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะครับ นี่การวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ แต่ใครอยากได้ indicator ตัวนี้นะครับ ก็ทักมาได้นะครับผมนะครับ โอเคครับ ยังบวกอยู่นะครับผมนะครับ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เทรนย่อยนะครับ ใช้เทรนย่อยในการเข้านะครับ คือตรงนี้นะครับ ว้า อ่ะโอเค เด้งก่อนแล้วนะครับ ตอนผมเริ่มแรกจากประมาณสองร้อยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพัน แล้วนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราเข้าตอน indicator บอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัดตอน indicator บอกมาให้นะครับผมนะครับ ตอนนี้ตลาดมันยังไม่ค่อยวิ่งนะครับ แนะนำให้เทรดช่วงบ่ายช่วง เย็นดีกว่านะ ถ้าใครจะเทรดตาม indicator นะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งดีมากๆเลยนะครับผมนะครับ โอเคครับ มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ว่าให้กดลงนะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนแท่งก่อนนะครับ แล้วค่อยกดลงนะครับผมนะครับ เอ่อไม้นี้นะครับ อาจจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วนะครับผมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ รอเปลี่ยนแท่งนะครับ แล้วค่อยเข้านะครับสำหรับใครที่ได้ indicator ไปแล้วนะครับ เข้าแบบนี้นะครับ เปลี่ยนแท่งปั๊บเข้านะครับผมนะครับ อันนี้เทรดตาม indicator เลยนะครับผมนะครับ ว้าว ขึ้นซะเยอะเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ลงมานะครับผมนะครับ เดี๋ยวก็ลงมานะครับ เพราะว่ามัน เพราะราคามันสุดแล้วนะครับ นี่ครับ ลงมาแล้วนะครับ โอเคครับ ไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายของวันแล้วนะครับผมนะครับ วันนี้ก็พอก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ชนะไปสี่ไม้ติดนะครับผมนะครับ all in สี่ไม้นะครับผมนะครับ คนนี้ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผมนะครับ